เอาลงเน็ตแล้วน้องนะไปลงที่ห้องถ่าย
เนี่ยลงไว้ให้เพื่อนดูเนี่ย
ห้าห้าตกปลาไม่
ถึงไหมพี่
ฮะ ตกปลาไม่กินห้า โอ้ เปลี่ยนปลาดุก จริงเปล่า
ไอ้ปืน
บอกยังถ้าถ้าถ้าเราเราพอเราเลิกเราเลิกเมื่อไหร่เราหยุดเมื่อไหร่เราเอาปลาเอาปลาใหญ่มาลงเราต้องลงแบบขายไปลงเน็ตไว้คนเขาอยากตกมั่ง
อืม
ใช่พี่เนี่ยจะไปไปโชว์เพื่อนอยู่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเจอใหญ่ๆกว่านี้จะลงมาหาใหญ่มาลงเนี่ย รอรอรอ
เมื่อกี้โดนนักสิบห้าไปแล้วเมื่อกี้
ตอนนี้พี่รออยู่รอน้ำท่วมแถวบ่อบอสแล้วพี่จะให้คนไปดักแถวนั้นนะให้
โอ้โห มันไม่มีใหญ่พอหรอก
ให้แล้วเธอเธอเอามาน่ะ พอรู้มาจะมาพี่รอเลยในบ่อบอสตรงนั้นเอาตะข่ายไปรอได้เลย
เนี่ยไปตกมาแล้วที่บอกผมอะ
เพราะเดี๋ยวหมดไปเดี๋ยวปีหน้าเขาก็มาลงใหม่ ไม่ต้องซื้อ
ไหวไหมปืนไหวไหมปืน
ไหวดิ
เฮ้ย
ว่าไม่ไหวได้ไงล่ะ
แน่นอนนี่
เป็นครึ่งอยู่แล้ว
สู้เขาสู้เขามาแล้วมาแล้ว โอ้โหเดี๋ยวนี้พอได้พอได้ สายสิบ เดี๋ยวดูดิ
เล่นมันเหนื่อยกันไว้ที่
นี่ สายสิบสายสิบ เปิดเปิดหน้าลอกหน่อย ไม่ใช่ไม่ใช่เปิดตรงนู้นถอยลงมาเออเออนั่นแหละนิดเดียวพอ
ขอโทษ โอ้โห
นะ
จับอย่างนี้เลยเดี๋ยวเนี่ย
ได้นี่ถ่ายวิดีโออยู่
อย่างนี้เลยเนี่ย เป็นไงเฮ้ยอย่าไม่ว่า
เออ
เจ็บเป็นไง นี่เล่นเองเลยนี่ <laughs> เป็นไงครับเป็นไงครับ พอแล้วมั้ง